สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินมาที่ บ้าน พลวงหมู่ที่ 6 ตำบลกอโคอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อมาพบท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งได้เฝ้าติดตามดูน้ำท่วมนะครับ ซึ่งเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ระยะเวลาหลายวันติดต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก พายุฝน หรือฝนโดยธรรมชาตินะครับ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ วันนี้แอดมินมาพบกับท่านผู้ใหญ่พิสิทธิ์บุญเพิ่ม ท่านผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณอัญชนาชูเชิดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอยู่กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลคอโค โดยเฉพาะท้องที่หมู่ที่ 6 นะครับ อย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับ กรณีที่เกิดน้ำท่วมตั้งแต่ก่อนวันที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ติดต่อกันต่อเนื่องนะครับ เป็นต้นมานะครับ ทำให้พื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหายมากกว่า 1,500 ไร่นะครับ และมีเกษตรกรผู้ที่รับผลกระทบในครั้งนี้ 280 รายด้วยกันนะครับ แยกเป็นคุ้มก็มีคุ้มบ้านน้อยนะครับ 700 ไร่นะครับ อันนี้คือพื้นที่การเกษตรกรรมทำนานะครับ 700 ไร่นะครับ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับ 50 รายนะครับ มี เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ซื้อปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยลูกหนึ่งนะกระสอบหนึ่งก็ตกไปประมาณ 1,300 บาทนะครับ เกษตรกรบางรายนะครับ ต้องจ่ายค่าปุ๋ยนะครับถึง 10,000 กว่าบาทนะครับ ก็หวังว่าปีนี้นะฮะน้ำจะไม่ท่วมนะครับเผอิญว่าเป็นการคาดเดาโดยผิดหลักนะครับ ผิดหลักธรรมชาตินะครับ ท่านก็จะเห็นภาพในขณะนี้นะครับ นี่คือผลกระทบ นะครับที่รุนแรงนะฮะที่ทำให้เกิด คุณอัญชนาครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่นาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่ทุ่งนาค่ะท่วมหมดเลย
เขาปลูกข้าวอะไรครับตรงนี้
ข้าว
เป็นข้าวกอขอหรือข้าวหอมมะลิ
น่าจะกอขอมากกว่าค่ะ
ข้าวกอขอนะครับ ก็เป็นข้าว
กอขอใช่ไหมคะท่านผู้ใหญ่
กอขอนะท่านผู้ใหญ่
กอขอหรือหอมมะลิ
ก็มะลิเหมือนกันเลยก็
ข้าวมะลินะ
กอขอมะลิ พันธุ์เดียวกันใช่ไหมคะ
เป็นข้าวของกรมการข้าว
ค่ะท่วมหมดเลย
นะครับ พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับนี่มวลน้ำนะครับ ตอนนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะลดทรงใช่ไหมครับผู้ใหญ่ทรงอยู่ใช่ไหมน้ำ
ขึ้นอยู่เล็กน้อย
อ๋อ
ขึ้นอยู่ค่ะ
ยังขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะยังไม่ส่ง
แล้วท่านอสมนี่จะฝากอะไรให้กับหน่วยงานของรัฐนะครับ ฝาก ให้ช่วยเหลืออะไรบ้างครับ ตอนนี้เวชภัณฑ์ยารักษาโรค
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ ที่สำคัญก็คือ ยาเวชภัณฑ์ยารักษาโรคละค่ะแก้ไข้แก้ไอ
ครับ ครับ
แก้น้ำกัดเท้า
ครับ
ยารักษาโรคทั่วไปค่ะเพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนมากเลย
ครับ
ทั่วถึงได้รับความเดือดร้อนทั่วถึงเลยค่ะ
ไฟฟ้ามีดับไหมครับ บางครัวเรือน
มีอยู่ครัวเรือนหนึ่งครับ
ไฟฟ้ามีดับนะ
ครับผม
แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
สายไฟขาดอยู่นั่นนะครับ
ครับก็ท่านผู้ใหญ่มาอยู่บัญชาการเหตุการณ์นะครับ ท่านไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แก้ไขเรียบร้อยแล้ว
นะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้าน ท่านไม่มีภรรยาท่านก็เลยอยู่กับชาวบ้านได้นานนะครับ ทีนี้ก็จะถามนะครับ นอกเหนือจากน้ำท่วมในครั้งนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ใหญ่หวังว่าต้นข้าวที่จมน้ำนี่จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ไหมตอนที่น้ำลด
ก็ตอนนี้ก็ถ้ารถตอนนี้ก็คงจะได้มั่ง
ได้บ้างบางส่วน
ใช่แต่ถ้า
พื้นที่ที่มีนาข้าวเสียหายมากที่สุดคุ้มไหนครับฉางข้าวถึงตากแดดไหมครับ
ทั้งสองคุ้ม
ทั้งสองคุ้มนะ
บ้านน้อยหัวนาฉางข้าวหมดเลยค่ะ ครอบคลุมมาจากฝั่งนู้นเลย
พื้นที่ 1,500 ไร่นี่ จมทั้งหมดแล้ว
ค่ะบ้านพลวงก็กระทบเหมือนกันเพราะว่าเชื่อมถึงกันหมดเลยค่ะ
เป็นพื้นที่ของตำบลคอโคที่หนักที่สุดนะครับก็คือท้องที่หมู่ที่6บ้านพลวงนะครับใช่ไหมครับท่านอสม
ค่ะ ใช่ค่ะคุ้มบ้านน้อยบ้านหัวนา ฉางข้าว
โคกช้าง
โคกช้าง
ครับ
ค่ะ สี่คุ้ม
ตอนนี้ก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเนาะ
ที่ท่วมหนัก
หน่วยงานของรัฐ เบื้องต้นก็เวชภัณฑ์รักษาโรค
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้ยังขาดแคลน
ใช่ค่ะ
ครับ ครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับที่ติดตามนะถ้าท่านใดมีน้ำใจนะครับในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับก็สามารถติดต่อ ดำเนินการได้นะครับโดยผ่านมาที่ท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ หรือจะผ่านที่องค์การบริหารส่วนตำบลคอโคนะครับหรือที่ท่านผู้ใหญ่นะจะเป็นท่านผู้ใหญ่พิสิทธิ์บุญเพิ่มนะครับนี่คือท่านนะครับแล้วก็คุณอัญชนาชูเชิดนะครับซึ่งเป็นอสมประจำหมู่บ้านประธานอสมนะครับ
ในนามอสม เรา ค่ะในนามอสมเนาะเราก็ได้ประสานกับคุณหมอขอยา มาช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนเบื้องต้นแต่ว่า เยอะค่ะทั้งหมู่6เลยเนาะอันนี้เราพูดถึงแค่หมู่6เรายาก็ไม่พอค่ะแล้วก็ต้องการเพิ่มค่ะเพราะว่าเราท่วมกันหมดเลยทั้งตำบล ทางอนามัยก็กระจายทั้ง12หมู่นะคะค่ะยาก็ไม่พอ
ครับ
ขาดแคลนได้ไม่ทั่วถึงอะค่ะแล้วก็ต้องการผู้ใจบุญ วอนขอความเมตตาเนาะขอนั่นแหละค่ะขอเวชภัณฑ์ และบางที่ก็ถุงยางชีพก็ขาดแคลนเหมือนกันค่ะ น้ำดื่มน้ำใช้ข้าวปลาอาหารนี่ก็ได้รับผลกระทบหมดเลยทางฝั่งบ้านโคกช้างเนาะอย่างที่พี่เห็นคือเส้นทางตัดขาด
ครับ ตรงนี้จะ
และข้างในก็ท่วม
ไปอำเภอกระสังบุรีรัมย์เนาะตำบลหนองเต็ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปได้ไหมครับได้ไปได้ไหม
รถใหญ่อ๋อ ไปไม่ได้แล้วน้ำท่วมชี
อ๋อ น้ำชีหนุนมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะถ้าจะข้ามก็ต้องใช้เรือ
มันส่วนหนึ่งนี่เป็นน้ำเหนือไหมครับหรือว่าเป็นน้ำจากข้างล่างหนุนมาด้วย
อันนี้เราไม่ทราบค่ะเรื่องมวลน้ำ เราไม่สามารถให้ข้อมูลได้
น้ำหนุนนั่นแหละ
น้ำหนุนเนาะ
ค่ะ
ครับ ท่านที่เคารพครับท่านใดที่มีจิตเมตตานะครับช่วยสงเคราะห์นะครับช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์นะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับพร้อมเงินช่วยเหลือบางส่วนนะครับสำหรับท่านผู้มีน้ำใจ วันนี้แอดมินก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับคุณอัญชนาชูเชิดนะครับประธานอสม ประธานอสมหมู่ 6ตำบลคอควมอำเภอเมืองสุรินทร์และท่านผู้ใหญ่พิสิทธิ์ บุญเพิ่มนะครับอันนี้เป็นภาพส่วนหนึ่งนะครับท่านที่เคารพครับ
ค่ะเป็นบริเวณกว้าง
ผมจะตัดภาพตรงนี้ไปที่ส่วนอื่นๆให้ท่านได้เห็นภาพต่อไปนะครับมีอะไรแอดมินจะรายงานให้ท่านทราบทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook ของสุรินทร์ผสมกล้าต่อไปนะครับขอได้รับความปรารถนาดีด้วยความเคารพสวัสดีครับ